แอนจักรพงษ์ฟาดแรงดราม่ามงสามลั่นต้องรู้แพ้รู้ชนะ เรียกว่าสิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการประกวด Miss Universe 2023 แต่ดราม่ากลับไม่จบสิคะ เมื่อสาวงามจากประเทศนิการากัว ได้มงไปครองท่ามกลางข้อกังขาของชาวเน็ตที่มองว่าไม่ควรที่จะได้มง คนที่น่าจะได้มงควรเป็นแอนโทเนีย มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ซึ่งประเด็นดังกล่าวถูกโยงไปที่แอนจักรพงษ์เจ้าขององค์กร Miss Universe ล่าสุดทางด้านแอนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบออกมาเคลียร์ชัดว่าสำหรับประเด็นดราม่าเรื่องการประกวดนั้นก็มีทุกปี ซึ่งแอนก็ไม่ได้ติดใจอะไร เรื่องคอมเมนต์ด้านลบ เพราะมองว่าการรับชมโชว์เป็นความพึงพอใจรายบุคคล เพราะฉะนั้นจะไม่มีขอนำคำวิจารณ์ที่ไม่มีเหตุผลมาคิดต่อยอด ขอเอาเวลาที่เหลือไปทำงานจะดีกว่า เพื่อพัฒนาองค์กรไปสู่ระบบสากล เราเป็นเจ้าขององค์กรคือการพัฒนาและทุกอย่างต้องรู้แพ้รู้ชนะจะให้ทุกคนมาว่าคนไทยเป็นเจ้าของแล้วจิ้มใครก็ได้คงไม่ใช่ ถ้าเป็นนักดูที่ดีต้องเคารพกติกา และต้องเป็นนักวิจารณ์ที่เป็นมืออาชีพ ไม่ใช่ขี้แพ้ชวนตี ขอให้ทุกคนเข้าใจแอนเป็นเจ้าขององค์กรและพัฒนาได้ก็จะทำแต่ถ้าอะไรที่ก้าวล่วงกติกาจะไม่ทำจะให้ทุกคนมาตำหนิว่าเจ้าของเป็นคนไทยจะจิ้มใครชนะก็ได้คงไม่มีใครภูมิใจถ้าไม่มีกติกาไม่มีกรรมการก็คงไม่เรียกการแข่งขัน